สวัสดีค่ะ วันนี้จอมมี่พามาทานร้านหมูปูเนื้อติ่มซำบุฟเฟ่นะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ แล้วก็ร้านหาไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ติดกับถนนใหญ่เลย โดยที่ร้านก็เลยแมคโครบางบอนมานิดเดียวเองค่ะ กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันค่ะบรรยากาศภายในร้านนะคะ เขาจะแบ่งเป็นโซนปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะคะ ก็จะจัดโต๊ะเอ่อค่อนข้างห่างออกจากกันนะคะ ก็จะร้านก็จะโปร่งๆสบายๆนะคะ ขนาดของโต๊ะก็มีหลายแบบเลยค่ะ มีทั้งแบบ เอ่อโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กนะคะที่ร้านนะคะ เขาก็จะมีตู้ไอศครีมนะคะ ให้เรามาตักได้ แล้วก็ลักษณะของน้ำเนี่ย เอ่อ ให้ลูกค้ามากด น้ำดื่มของที่นี่นะคะ เขาก็จะมีน้ำเก๊กฮวย น้ำชาเขียวนะคะ แล้วก็มีน้ำอัญชันค่ะ ก็จะเป็นตู้ให้กดแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นตู้น้ำอัดลมให้กดนะคะส่วนอันนี้เป็นไอศครีมค่ะ ก็มีหลากหลายรสชาติเลยนะคะ และทุกโต๊ะนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ของร้านนะคะ มาอธิบายเมนูให้เราฟังแบบนี้เลยค่ะ โดยบุฟเฟ่ของที่ร้านนี้นะคะ เขาก็จะมี สาม ราคาค่ะ สำหรับราคาแรกนะคะ เป็น standard นะคะ จะอยู่ที่ สองเก้าเก้า นะคะ ถัดมาเป็น silver สีเงินนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามเก้าเก้า แล้วก็ตัวที่เป็นสูงสุดอยู่ที่ Gold Buffet นะคะ อยู่ที่ หกเก้าเก้า นะคะ ทุกราคาเนี่ยจะต้องบวกราคาเครื่องดื่ม refill อีก สี่สิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งก็จะเป็นราคาเน็ตเท่ากับราคาตัวด้านหลังนะคะเริ่มกันที่สีแดงนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะมีแต่ติ่มซำรายการเดียว ซึ่งมีกว่า ยี่สิบ รายการนะคะ เอ่อ ระยะเวลาทานอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ ถัดมาราคา สามเก้าเก้า นะคะ
สามเก้าเก้าเนี่ยติ่มซำจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบ กว่าชนิดนะครับ ทานได้ชั่วโมงครึ่งเหมือนกัน และ สามเก้าเก้า ยังสามารถ เลือกอาหารจานหลักเพิ่มได้อีกคนละหนึ่งจานนะครับอาหารจานหลักอยู่ที่หมายเลข
อืม
สี่สิบสอง นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่บักกุเตนะครับ ข้าวผัดผัดกะเพรา
ค่ะ
จ้อปูผัดหมี่ผัดไทยกระเพาะปลาเกี๊ยวน้ำราดหน้า สี่สิบสองถึงห้าสิบเอ็ด เก้าอย่างเลือกได้คนละหนึ่งอย่าง สำหรับสีทอง หกเก้าเก้า สีทอง หกเก้าเก้า นี่ทั้งเมนูทานได้หมดไม่อั้นนะครับ เป็ดปักกิ่งก็ไม่อั้นเหมือนกันในเวลา สองชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
แล้วยังสามารถแลกซื้อหูฉลามได้ราคาชามละ สองร้อย จาก สี่ร้อย บาทด้วย
อ๋อ โอเค วันนี้ก็จอมเอาตัว หกเก้าเก้าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
หกเก้าเก้า งั้นเดี๋ยวผมจะเอาออเดอร์มาให้ติ๊กเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมจอมมาทานแบบ no sponsor นะคะสำหรับวันนี้ตัวจอมเองเนี่ยจอมมาทานที่เอ่อในตัวที่เป็นตัวสูงสุดนะคะ ก็คือเป็นตัวเลเวลที่เป็น Gold นะคะ ตัวเลเวลที่เป็น Gold เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทเมตร ตรงนี้จำจะได้ที่เป็นเป็ดปักกิ่งไม่อั้นนะคะ แล้วก็จะได้เอ่อเมนูอาหารที่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากเลยทั้งแบบปลากุ้งปูต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวอาหารเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
แล้วอันนี้นะคะวิธีการสั่งอาหารเขาก็จะมีเป็นใบให้เรามาติ๊กรายการแบบนี้เลยค่ะ
เราอยากได้อันไหนก็ติ๊กไปเลย ข้อดีของที่นี่นะคะ ก็คือเขาระบุจำนวนชิ้นไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าในหนึ่งจานต่อเสิร์ฟอะเอ่อมีจำนวนกี่ชิ้น ส่วนอันนี้นะคะเป็นหน้าที่เป็นอาหารจานหลักเนี่ยจะอาหารเนี่ยจะจานค่อนข้างพอชั่นใหญ่นะคะ ก็ทางร้านก็แนะนำว่าถ้าทางลูกค้าเนี่ยอยากได้ไซส์เล็กลงมาหน่อยก็สามารถวงเล็บไปด้านหลังเมนูอาหารได้ค่ะว่าเออเล็กนะคะเขาก็จะจัดขนาดที่ย่อมลงมาให้ค่ะ ในส่วนของเป็ดปักกิ่งเขาก็จะให้ระบุเป็นคำได้นะคะ หรือถ้าเราอยากได้มากกว่าเอ่อแปดคำก็สามารถเขียนระบุจำนวนคำได้เลยค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะคะ แล้วก็ลักษณะเมนูของที่เนี่ยจำชอบมากเลย คือเขามีรูปที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็วิธีการสั่งเนี่ยเราก็ดูเลยว่าเราเลือกตัวแพ็กเกจไหนนะคะ ถ้าตัวแพ็กเกจต่ำสุดก็จะเป็นสีแดง ถัดมาเป็นสีเงิน แล้วก็ถัดมาเป็นสีทอง ซึ่งอย่างขนมจีบกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็สั่งได้ตั้งแต่ราคาที่เป็นตัวต่ำสุดเลยที่เป็นสีแดงนะคะ ขนมจีบปูเนี่ยก็จะสั่งได้อันที่เป็นแพ็กเกจราคาสูงสุดอย่างเงี้ยนะคะ ก็เสี่ยวหลงเปานะคะ ก็จะเป็นตัวที่เป็นราคาสูงสุดนะคะ ตัวสีทองฮะเก๋าได้ตั้งแต่ฮะเก๋ากุ้งได้ตั้งแต่ตัวที่เป็น standard เลยนะคะ กุ้งห่อข้าวโพดก็ได้ตั้งแต่ตัวที่เป็น standard เนาะ ลูกชิ้นแซลมอนด้วยอืม แล้วก็สาหร่ายห่อกุ้งได้ตัวที่เป็นตัว silver นะคะ ตัวแพ็กเกจตัวกลาง นะคะ ก็ลักษณะของตัว ติ่มซำเขามีเยอะเลยทีเดียวค่ะ หลายสิบเมนูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของของทอดนะคะ ของทอดก็มีหลายอย่างเลย มีฟองเต้าหู้กุ้งเผือกทอด เปาะเปี๊ยะกุ้งทอดนะคะ ปลาทิพย์ เกี๊ยวซ่าทอด ยำสาหร่ายทอดมันกุ้ง นะคะ เราดูแถบสีแล้วก็ปิดติ๊กในใบที่จำโชว์ไปตอนช่วงแรกได้เลยนะคะ เกี๊ยวกุ้งทอดได้ตั้งแต่ตัวที่เป็นราคาที่เป็น standard ตัวต่ำสุดสีแดงเลยนะคะ ปอเปี๊ยะสด ปอเปี๊ยะใส่ปู อันนี้จะเริ่มเป็นจานหลักนะคะ จานหลักจะเริ่มตั้งแต่ระดับ silver เป็นต้นไป ก็จะมีบักกุเต๋ ข้าวผัดโคตรปู ข้าวกระเพราปูนะคะ แล้วก็ จะมีผัดไทยไข่ปูค่ะ น่าทานมาก ผัดหมี่ฮ่องกงปูค่ะ อันนี้เมนูโปรด แล้วก็หอยจ้อปูค่ะ แล้วก็มีราดหน้าปูนะคะ เกี๊ยวปูน้ำ กระเพาะปลาเนื้อปูค่ะ แล้วก็ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว อันนี้เป็นระดับที่เป็นตัวสูงสุดนะคะ โก แล้วก็ มีปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ สลัดกุ้งทอด กุ้งถัง กุ้งเทมปุระ พวกนี้ทองหมดเลยนะคะ ระดับสูงสุด กุ้งแช่น้ำปลา แมงกะพรุนน้ำมันงา เนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะ กระเพาะปลาผัดแห้งใส่กุ้งสด แล้วก็อันนี้เลย เป็ดปักกิ่ง อันนี้ได้ไม่อั้นนะคะ แล้วก็มีกุ้งดองซีอิ๊ว เต้าหู้เสฉวน กุ้งอบวุ้นเส้น แล้วก็ติ่มซำของที่นี่นะคะ เขาทำสดแบบโฮมเมดค่ะ แล้วก็นึ่งสดทุกเข่งนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ อาจจะต้องใช้เวลารอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ลักษณะการจัดอุปกรณ์ของทางร้านนะคะ พอมาถึงเนี่ยจะมีจานช้อนวางไว้ให้นะคะ โดยช้อนตะเกียบพวกนี้ค่ะจะใส่ซองพลาสติกไว้ พร้อมกับมีน้ำจิ้มสามชนิดนะคะ วางไว้ให้คู่กันค่ะนะคะ ตัวแรกเนี่ยเรียกว่า เอ่อ น้ำจิ้มพริกทอดนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มที่เป็นสูตรของทางร้านเลย ก็จะออกรสเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นน้ำจิ้มบ๊วย แล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็นจิ๊กโฉ่วค่ะ อาหารมาแล้วเรามาชิมกันนะคะ
ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นเอ่อหมี่กรอบราดหน้าปูนะคะ ปูเขามาแบบเป็นลักษณะเป็นชิ้นๆแบบนี้มาเลยนะคะ แล้วก็สั่งได้ไม่อั้น ส่วนตัวหมี่กรอบนะคะ เขาจะใช้หมี่กรอบที่เป็นเอ่อเส้นเล็กนะคะ ลงมา ขอกินแบบใส่เนื้อปูเต็มๆเลย แล้วก็ในนี้ก็จะมีเห็ดหอมแบบนี้ด้วย นี่เลยค่ะ หอมแบบหอมพริกไทย ตัวรสชาติของตัวหมี่เอ่อของราดหน้าหมี่กรอบนะคะ เป็นรสแบบเอ่อกลมกล่อมแบบอ่อนๆนะคะ คือไม่ได้แบบรสจัดจนเกินไปทำให้เหมือนกับเอ่อเราสามารถทานได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นรสกลางๆ แต่เป็นรสกลางๆที่กลมกล่อม แล้วก็ที่จำชอบก็คือว่าตัวเส้นนะคะเขาเป็นเส้นหมี่กรอบแบบเส้นเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทานเข้าไปแล้วมันก็จะมีความละมุนมากเลยค่ะอืมแล้วก็แบบเนื้อปูเขามาแบบเต็มๆเลย ถัดมา ตัวนี้นะคะเป็นกระเพาะปลาเนื้อปูค่ะ มาร้อนๆเลยแล้วเขาให้กระเพาะปลามาแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็เนื้อปูคือมาแบบเนี่ยค่ะดูเนื้อปูที่นี่คือแบบให้เนื้อปูเยอะจริงๆ แล้วก็ในส่วนของกระเพาะปลาเนี่ยอ่ามาค่อนข้างชิ้นใหญ่นะคะ
แล้วก็ใช้กระเพาะปลาแท้นะคะ
เดี๋ยวขอลองชิมก่อนว่าร้อนไหมอืมเราชิมน้ำเข้าไปเนี่ยมีความหอมแบบหอมกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นของตัวกระเพาะปลาค่ะ เป็นกลิ่นที่ชัดเจนเลยอืมกลมกล่อมค่ะ ตัวกระเพาะปลาก็เอ่อมีชิ้นใหญ่แบบเคี้ยวเข้าไปนี่คือแบบเต็มๆคำเลยค่ะ แล้วก็ให้เป็นลักษณะไข่แบบนี้ด้วยค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำปูนะคะ เกี๊ยวคือมาชิ้นใหญ่มาก แล้วก็แถมยังมีแบบ on top มาด้วยเนื้อปูอย่างนี้เลยค่ะ หอม อืม อันนี้คือรสกลมกล่อมเลยค่ะ คือถ้าเทียบกับตัวเมื่อสักครู่ที่เราทานตัวราดหน้าไปกับทานตัวกระเพาะปลาไปเนี่ย รสชาติของน้ำซุปอันนี้มีความเค็มขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้เค็มจัดค่ะ เป็นความแบบรสเข้มขึ้นมา แล้วก็เป็นหอมน้ำซุปมาก แล้วก็ไส้ของแบบเกี๊ยวอะค่ะ คือแน่นมาก ข้างในก็คือเป็นไส้หมูแบบนี้นะคะ แน่นๆเลย อันนี้คือเขามี on top เนื้อปูมาอีกต่างหากอย่างนี้เลยนะคะ เนื้อปูคือมาแบบตักไปก็เจอค่ะ เยอะเลย อาหารเข้ามาแบบทำใหม่แบบจานต่อจานแบบร้อนๆเลยนะคะ ตัวเกี๊ยวอร่อยมาก ตัวน้ำซุปอร่อย
อันนี้เป็นเมนูผัดหมี่ฮ่องกงเนื้อปูนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูโปรดของจอมเลยนะคะ ก็ถ้าร้านไหนมีเมนูผัดหมี่ฮ่องกงเนี่ย สั่งทุกรอบไม่เคยพลาดเลยค่ะ
ลักษณะของตัวเส้นเขาเนี่ย เส้นจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตัวเส้นเขาจะแบบ เอ่อ จะเป็นเส้นไซส์เล็กลงมาหน่อย ทำให้เวลาเราทานลงไปแล้วเนี่ย มีความละมุนค่ะ แล้วก็ตัวรสชาติของมันนะคะ คือจำว่ามันมีความหอมไหม้นิดๆอะค่ะ ไหม้อ่อนๆ ทำให้แบบ หอมเลยอะค่ะ ชอบ แล้วก็เนื้อปูเขาก็มาแบบ เป็นชิ้นๆอย่างนี้ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นกระเพาะปลาผัดแห้งนะคะ แล้วก็มีเป็นกุ้งแบบนี้ด้วย กระเพาะปลาเขาก็ให้มาแบบชิ้นใหญ่ๆเลย กลมกล่อม ความเอกลักษณ์จำว่าของผัดเขามันมีความหอมไหม้กระทะอะค่ะ ทำให้แบบอร่อย แล้วก็ใส่เครื่องมาครบ
ถัดมาค่ะ อันนี้เป็นเมนูจ้อปูค่ะ เขาให้มาชิ้นค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาก็ทอดออกมาแบบร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการชำแหละนะคะ เอาช้อนหั่นลงไปนะคะ ก็ยังมีความกรอบเลย แล้วก็ข้างในนะคะ ไส้เข้ามาแบบแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวชิ้นแรกจอมจะลองทานแบบไม่ใส่น้ำจิ้มนะคะ
อืม จ้อปูมีรสชาตินะคะ คือ เอ่อ กัดไปแล้วเนี่ย ตัวฟองเต้าหู้ด้านนอกเนี่ย คือมีความกรอบมาก แล้วก็เนื้อเขาแน่นเลย แล้วก็มันมีความรสอ่อนๆ ของแบบ ของตัวปู ของพริกไทย ของแบบความเป็นซีฟู้ดนะคะ มันจะมีกลิ่นทะเลนิดๆเลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้จำยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้ม ก็รสชาติกลมกล่อมแล้วอะค่ะ แต่ถ้าเราอยากเพิ่มความหวานก็เขาก็จะมีแบบ เอ่อ ซอสบ๊วยให้ด้วย อืม อืม ตัวนี้เยี่ยมมาก ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นสลัดกุ้งทอดค่ะ สลัดกุ้งทอดเนี่ย เขาก็จะแบบจัดแบบกุ้งทอดมาให้เป็นกุ้งชุบแป้งทอดแบบนี้นะคะ ใหญ่ๆเลย แล้วก็มีน้ำจิ้มสลัดให้ ตัวกุ้งทอดเนี่ย ชิ้นของกุ้งมาเต็มแป้งเลยนะคะ แล้วก็มีความกรอบ กุ้งข้างในนี้เราแบบชำแหละออกมาแล้วแบบมีความแบบใสขาวอะค่ะ อืม เนื้อกุ้งมีความแบบใสเด้งอะค่ะ สด อันนี้ถัดมาเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะคะ อันนี้จำสั่งไปแบบครึ่งตัวนะคะ ก็ขนาดสั่งแบบครึ่งตัวเนี่ย ก็เอ่อปลามาค่อนข้างชิ้นใหญ่เลย แล้วก็เครื่องมาแบบแน่นๆเลยนะคะ เห็ดหอม ตัวปลาเนี่ยก็มาแบบชิ้นใหญ่ๆเลย ขอลองชิมหน่อย อืม มีความแบบ กลมกล่อมรสชาติแบบเค็มอ่อนๆ แล้วก็ มีกลิ่นของขิงที่เขาโรยมาด้านบนอ่อนๆเงี้ยนะคะ คือแบบกลมกล่อมเลย แล้วก็ตัวเนื้อปลาเนี่ย สดขาวจั๊วะเลย เขาแล่มาแบบว่า โอ้นี่ยังควันร้อนๆ เดี๋ยวจะลองชิมเนื้อปลา อืม เนื้อปลาสดนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ดีเลย คือตัวตัวปลาเองเนี่ยจะรสชาติอ่อนๆ ไม่ได้มีรสเค็มอะไรนะคะ แต่ว่าพอเราทานกับตัว เอ่อ น้ำที่เขาราดมาเนี่ย กลมกล่อมเลยค่ะ
แล้วก็มาถึงเมนูที่เป็นไฮไลท์เลยค่ะ เป็ดปักกิ่งค่ะ เขาก็จะมีเป็นน้ำจิ้มใส่งามาให้แบบนี้นะคะ จำชอบที่เขาแบบจัด เป็ดปักกิ่งเสิร์ฟมาเป็นคำๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราแบบทานง่าย ไม่ต้องแบบเอามือมาจับเอง
ตัวแป้งเนี่ยกัดลงไปนะคะ
แป้งเนี่ยมีความนุ่มนะคะ ไม่ชืดเลย แล้วก็หั่นมาพอดีคำเลยค่ะ ตัวเป็ดมีความกรอบนะคะ
แล้วก็รสชาติของน้ำจิ้มเนี่ยก็เอ่อมีความหวานอ่อนๆนะคะ มีแบบหอมงานิดๆนะคะ พอทานคู่ลงไปแล้วเนี่ยตัวเป็ดเขาก็มีความ กรอบแล้วก็มีความหอมเลย แล้วก็ในนี้เขาก็จะมีแบบมีแตงกวาแล้วก็มีพริกให้ด้วย
ตัวหนังเป็ดเขาแบบแล่มาบางนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวจำให้ดู เนี่ยหนังเป็ดเขาแล่มาแบบบางมาก เพราะฉะนั้นมันจะมีความกรอบมากๆเลยอะค่ะ
ถัดมาอันนี้เป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ เขามีการแกะตัวเปลือกกุ้งไว้ให้เราแล้วค่ะ ขนาดของกุ้งก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ แล้วก็เขาใส่เครื่องกระเทียมพริกงาขาวมาให้เราเลยค่ะ
เราชิมน้ำอย่างเดียวก่อน อืม น้ำดองเข้มข้น หอมเหมือนแบบหมักผลไม้เลยอะ กลมกล่อมนะคะ รส รสอ่อนๆแต่มีความเข้มข้น อืม กุ้งดึ๋งเลยค่ะ มีความสด คือบางทีกุ้งที่แบบ ไม่สดแล้วเอามาดองอะ กินเข้าไปมันจะแบบ เคยเจอไหมแบบเนื้อกุ้งมันจะแบบ แฉะแฉะเละๆ อันนี้กุ้งยังมีความแบบเด้งสู้ฟันอยู่นะคะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูปอเปี๊ยะสดใส่ปูค่ะ เหมือนเคยนะคะ คือร้านนี้ไม่มีห่วงปูค่ะ ให้ปูมาแบบเต็มๆเลย
แป้งนุ่มเครื่องแน่นค่ะ เนื้อปูนี่คือแบบทะลักออกมาเลย อันนี้จำทำเป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะ
น้ำเก๊กฮวยแบบรสไม่หวานจัดนะคะ หอมเก๊กฮวยเลย แล้วก็ที่จำชอบเลยคือมัน รสชาติกำลังดี ทานได้อะค่ะ ไม่หวาน
อันนี้เป็นเมนูติ่มซำนะคะ มาแบบร้อนๆเลยค่ะ แต่ละเข่งนี่เขานึ่งมาแบบใหม่ๆนะคะ ตัวแรกเดี๋ยวจำจะลองชิมตัวที่เป็นเสี่ยวหลงเปาก่อนนะคะ โห เสี่ยวหลงเปาเข้ามาแบบใส่เป็นน้ำซุปมาอย่างนี้เลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อืม กัดไปนี่คือแบบไส้เข้ามาแบบแน่นๆเต็มๆเลยนะคะ เขาไม่ห่วงแบบห่วงปูห่วงกุ้งเลย แล้วก็กัดไปนี่น้ำซุปฉ่ำๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้เป็นซาลาเปาไส้ครีมลาวานะคะ มาแบบ ร้อนๆเลยค่ะ จับไปนี่คือแบบ ไส้เขาเยิ้มแบบทะลักออกมาอย่างเห็นควันไหมคะ
ต้องเป่า
แป้งซาลาเปานี่คือนุ่มมากเลยนะคะ
ตัวไส้ลาวาเข้ามาแบบ มันแล้วก็ มีความครีมมี่อะค่ะ
อันนี้เป็นซาลาเปาไส้หมูแดงนะคะ เปิดออกมานี่หมูแดงนี่หอมเลยนะคะ
มีความหอมมากเลยนะคะเนี่ย หมูแดงกลมกล่อมมากเลย เราชอบแป้งอะ แป้งนุ่ม ใครจะว่าแบบ ซาลาเปาตัดกำลังแต่แบบก็อร่อยอะค่ะอันเนี้ย
อันนี้เป็นฮะเก๋ากุ้งนะคะ ไส้เขาก็จะมาแบบพอดีพอดีชิ้นปานกลางค่ะ
อืม อืม กุ้งแบบเป็นเต็มตัวแบบไซส์เต็มตัวเลยนะคะ แล้วก็ ตัวแป้งฮะเก๋าแบบแป้งนุ่มแล้วก็ แป้งไม่กระด้างเลย ดีค่ะ
ต่อไปเรามาชิมขนมจีบกุ้งกันนะคะ อันนี้สั่งได้ตั้งแต่เมนูที่เป็น standard เลยค่ะ
กุ้งมาแบบขนมจีบเขาก็จะมาไซส์แบบพอดีไม่ถึงกับใหญ่มากเกินไปนะคะ แล้วก็ตัวกุ้งอะมาเต็มๆ แล้วก็กุ้งมีรสชาติแบบหอมค่ะ
อันนี้เป็นขนมจีบปูนะคะ เขาจะห่อด้วยตัวแป้งที่เป็นสีดำค่ะ ไส้เขาก็มาแบบแน่นๆเลยนะคะ หอมเนื้อปูชัดเจน ดีค่ะ แป้งนุ่มมากค่ะ ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งค่ะ กุ้งเขาก็มาแบบ แน่นๆนะคะ แล้วก็กัดไปนี่คือฟองเต้าหู้กรอบมาก
เหมือนเดิมนะคะมาถึงในช่วงสุดท้ายค่ะก็ถ้าให้จอมสรุปโดยรวมเกี่ยวกับร้านหมูปูเนื้อบุฟเฟ่ต์นะคะก็คือเขาเป็นบุฟเฟ่ต์ติ่มซำอาหารจีนนะคะซึ่งจุดเด่นเลยจำว่าที่เนี่ยเขา ราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะคะเทียบกับคุณภาพของอาหารที่เราได้รับมาเนี่ยคุณภาพอาหารถือว่าดีมากนะคะแล้วก็ ความหลากหลายของอาหารนะมีเยอะที่สำคัญเนี่ยร้านนี้ไม่ห่วงไม่ห่วงเครื่องเลยอะค่ะจอมสั่ง เมนูต่างๆที่เป็นปูเนี่ยคือปูเข้ามาเป็นแบบเป็นชิ้นๆเลยอะไม่ได้เป็นเศษเนื้อปูเงี้ยนะคะกุ้งก็มาเป็นแบบกุ้งเต็มๆคำแล้วก็กุ้งเนี่ยก็มีความสดนะคะหรือแม้กระทั่งตัวปลากระพงที่เราเอ่อสั่งมาเป็นแบบแค่ครึ่งตัวเนี่ยปลากระพงเขาก็แบบ เครื่องมาแบบเต็มๆเลยแล้วก็สองก็คือแพ็กเกจนะคือแพ็กเกจนะเขามีแพ็กเกจให้ถึงสามแพ็กเกจนะคะซึ่งในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยราคาก็ไม่แพงเลยเพื่อนๆสามารถแบบดูในรายละเอียดที่จอมจะแนบไว้ให้เลยนะคะว่าเขามีแพ็กเกจอะไรบ้างในร้านเนี่ยเขาก็มีความแบบ กว้างขวางนั่งสบายนะคะที่นั่งไม่ได้แบบติดกันจนจนเกินไปค่ะถ้าพูดถึงจุดที่นี่ที่อาจจะต้องแนะนำเพื่อนๆก็คือที่ร้านเนี้ยคือลูกค้าเขาเต็มตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเรามาเนี่ยเราเอ่อก็จะต้องแบบโทรจองโต๊ะเพื่อให้มั่นใจว่าเรามาไม่เสียเที่ยวนะคะแล้วก็ในเรื่องของที่จอดรถเนี่ย
ที่หน้าร้านนะคะเขาจะมีที่จอดรถอยู่ หกถึงเจ็ด คันนะคะก็ซึ่งถ้าหน้าร้านเต็มเนี่ยเราสามารถไปจอดด้านข้างที่ปั๊ม พี ที ได้นะคะก็เอ่อจะมีที่จอดรถเผื่อไว้ให้แล้วก็สามารถเดินมาใกล้นิดเดียวค่ะ
ก็โดยรวมร้านนี้ก็จะถือเป็นอีกร้านหนึ่งที่จอมประทับใจแล้วก็มาหลายรอบนะคะก็เอ่อเลยมาเล่าประสบการณ์แบบนี้ให้เพื่อนๆฟังค่ะแล้วก็ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิป นี้นะคะฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ